อ่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะเรื่องราวข่าวที่ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมานะคะแล้วคนก็กำลังติดตามกันอยู่ถึงที่มาที่ไปเกิดขึ้นได้ยังไงกับคุณไอซ์
ครับ
ศรัณยูนะคะกับอุบัติเหตุนะแล้วก็มีการชนกันในช่วงเวลากลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองค่ะโดยข่าวในครั้งนี้นะคะทางด้านของนักร้องชื่อดังคุณไอซ์
อืม
ศรัณยูค่ะเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะได้เกิดอุบัติเหตุขับรถชนคนค่ะโดยหนุ่มไอซ์ก็ได้เล่าให้ทีมงานฟังแหมประจวบเหมาะมากทีมงาน
ครับ
เราก็มีบ้านอยู่ตรงบริเวณนั้นพอดีเลยนะคะเขาบอกว่า
แถวแถวมายาลาบ
ใช่นะคะก็หนุ่มไอซ์มาบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ขับรถกลับบ้านย่านรามอินทราโดยใช้เส้นทางเนี้ยกลับบ้านอยู่ทุกวันค่ะก่อนเกิดเหตุหนุ่มไอซ์ขับรถเลนซ้ายอ่าเลนซ้ายก็น่าจะแบบว่าขับรถแบบไม่ไม่ได้เร็วมากถูกไหมคะอ่าแล้วก็ส่องแต่เพราะว่าไฟส่องสว่างทางตรงจุดดังกล่าวเนี่ยเสียจึงทำให้ถนนเส้นนั้นค่อนข้างมืดแล้วก็อยู่ๆมีคนค่ะเดินลงมาจากฟุตบาทกำลังจะข้ามถนนจึงทำให้หนุ่มไอซ์มองไม่เห็นคนเดินลงจากฟุตบาทข้ามถนนในระยะกระชั้นชิด
ครับผม
ก็เลยมาเห็นอีกทีคือกระชั้นชิดมากๆตัดสินใจเบรกหักหลบแต่ไม่พ้นนะคะชนคนข้ามถนนส่งผลให้แท็กซี่ที่วิ่งตามมาเนี่ยชนท้ายรถของคุณไอซ์ด้วยค่ะโอ้โห
อืมนี่คือแท็กซี่ที่ตามมาจากภาพรถของคุณไอซ์คือ ซี อาร์ วี สีขาวนี่นะครับ ผู้บาดเจ็บทราบชื่อภายหลังครับว่าคือนายวิชัยยายองครับอายุ สี่สิบสาม ปีโดยกู้ภัยได้เร่งส่งตัวไปรักษาพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลนพรัตน์แล้วก็ล่าสุดนะครับอาการปลอดภัยดีแล้ว ส่วนทางหน้าของแท็กซี่ชนท้ายรถของคุณไอซ์นะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าขับรถพาผู้โดยสารมาส่งในซอยดังกล่าวนะครับโดยที่ขับตามรถคู่กรณีมาต่อมา ซี อาร์ วี ก็ไปเหมือนกับว่าหักไปทางช่องขวา
ค่ะ
เบรกกระทันหันเพราะว่าตัดหน้ามีคนตัดหน้ารถนั่นเองนะครับก็ลงมาดูก็พบว่ามีคนเจ็บเนี่ยก็นอนอยู่ที่พื้นนะฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะโดยจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็ได้เล่าให้ฟังนะคะก็ได้ความมาว่ารถของหนุ่มไอซ์เนี่ยขับรถมาไม่แรงนะแต่บริเวณตรงนั้นเนี่ยไฟเสียนะคะแล้วก็ทำให้แบบมืดมากเลยแล้วแถวเนี้ยก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งเอาเป็นว่ายังไงนะคะทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคุณไอซ์แล้วก็กับพี่วิชัยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม
ทีมงานของเราเนี่ยที่อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะก็น้องเขาเข้ามาทักนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเกิดอาการช็อกอยู่ไม่น้อยแล้วก็
สำหรับคุณไอซ์
เหมือนเหมือนจะแบบว่าก็ค่อนข้างเครียดถึงขนาดแบบร้องไห้มีน้ำตาแบบว่าแบบพอสมควรเลยทีเดียว
อืม อืม เมื่อกี้เป็นภาพจากโทรศัพท์ของทีมงานเราเองที่บังเอิญอ่ยู่ตรงสถานที่เกิดเหตุในวันนั้นเนี่ยเลยนะครับ
ใช ค่ะ
ก็เมื่อคืนสดๆร้อนๆที่ผ่านมานั่นเองนะฮะแต่ว่าเอายังยังไงก็ตามครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ผู้เจ็บปลอดภัยแล้วกันนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะอาการดีขึ้นแล้วนะ
อ่าเป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ
อืม ครับ